เรื่องราวของธิดานาคีองค์หนึ่ง ที่เป็นที่รักที่รู้จักมากมาย เป็นผู้มากล้นด้วยบุญบารมี มากด้วยวิชามนตรา และมีชีวิตที่นับว่าดีเลยทีเดียว แต่ทว่าเรื่องความรักกลับไม่เป็นอย่างหวัง มักจะผิดหวังกับความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า รักที่ไม่เป็นอย่างใจ รักที่ไม่มีใครเข้าใจ และถึงแม้นางจะเจอผู้รักจริง แต่ความรักของนางก็มักพบเจอกับอุปสรรคมากมาย ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ด้วยภาระหน้าที่ที่มี หลายครั้งต่อหลายครั้ง ที่นางจะต้องอยู่อย่างคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ไม่มีใครข้างกาย และไม่มีใครเข้าใจนางสักคน และมีครอบครัวพี่น้องก็ดูเหมือนไม่มี ดูไม่อบอุ่นเหมือนอย่างใครเขา และนิสัยของนางธิดานาคีตนนี้ ก็เป็นผู้ที่ชอบอยู่อย่างเงียบๆ รักความสงบ ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย มักเก็บตัว และที่สำคัญ ถ้าได้รู้จักนางดูเป็นมิตรอย่างมาก เหมือนกับเป็นคนละคน ต่างจากที่พบเห็น นางเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์และมีความจริงใจอยู่มาก ถึงแม้นางจะดูดุ ดูเงียบเงียบขรึมขรึม ไม่ค่อยเป็นมิตร แต่กลับเป็นว่า นางกลับดูเป็นมิตรมากยิ่งกว่าใคร และอยู่ไปอยู่มา ด้วยความคิดความรู้สึก ที่มีมาโดยตลอด ที่สะสมมาเรื่อยๆ ที่มีความรู้สึกว่า ดูเหมือนไม่มีใครรัก ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเข้าใจ และต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เดียวเดียวดายเพียงลำพัง จึงทำให้นางตัดสินใจเข้าบำเพ็ญเพียรแต่ในถ้ำน้ำแห่งหนึ่ง ที่ที่เป็นที่สวยงาม ที่ที่เป็นที่นางชอบไป และนางได้ตัดสินใจบำเพ็ญเพียรแต่อยู่ในถ้ำนี้ แบบไม่มีวันออกมาอีกเลย จนถึงคราวดวงจิตของนางได้แตกดับไป รอวันเกิดใหม่ ครั้นพอองค์นาคาผู้ที่เป็นสวามีของนางได้เดินทางกลับมาจากการทำหน้าที่ แต่ทว่ากลับไม่พบเจอนาง และได้ถามบริวารทั้งหลายจนได้รู้ว่านางได้ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำ จึงได้เดินทางไปหานาง แต่ทว่า พอมาถึง กลับต้องโศกเศร้าเสียใจ ที่ได้รู้ว่า นางธิดานาคีผู้เป็นที่รัก ได้จากไปแล้วอย่างไม่มีวันหวนกลับ ได้แต่ คิดถึงนางอยู่ทุกวี่ทุกวัน และได้แต่ถามว่า ทำไมเจ้าถึงทิ้งข้าไปแบบไม่มีวันหวนกลับ และได้แต่ขอโทษนางว่าข้าผิดเองที่ทิ้งให้เจ้าอยู่คนเดียวมาโดยตลอด ข้าผิดเองข้าขอโทษ ข้าขอโทษที่ดูแลเจ้าไม่ดี ข้าขอโทษ ได้แต่ขอโทษอยู่ร่ำไป ได้แต่ร้องร่ำไห้ ว่ากลับมาหาข้าได้ไหม กลับมาอยู่กับข้า กลับมารักกับข้าอีกได้ไหม ข้าสัญญา ว่าข้าจะดูแลเจ้าให้ดีกว่านี้ ข้าสัญญาจะไม่ทิ้งให้เจ้าต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวเดียวเดียวดายอีกต่อไป ข้าจะไม่ทำให้เจ้าต้องเป็นทุกข์อีก หลังจากเวลาผ่านไปเนิ่นนาน องค์นาคาผู้เป็นสวามีของนางธิดานาคีตนนี้ ก็ได้แต่บำเพ็ญเพียรอยู่แต่ในถ้ำน้ำแห่งนี้ ที่ที่เป็นที่นางชอบ และเป็นที่ที่นางได้จากไปแบบไม่มีวันหวนกลับ ได้แต่บำเพ็ญเพียรเพื่อหวังว่าจะได้พบเจอกับดวงจิตของนาง ว่าอยู่ณสถานที่ใดในตอนนี้ และได้ใช้เวลาเนิ่นนานทั้งชีวิตของเขา เฝ้าแต่บำเพ็ญเพียร อยู่แต่ในถ้ำแห่งนี้ แบบไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย และไม่ได้พบเจอผู้ใด เฝ้าแต่รอวันที่จะได้พบเจอกับนางผู้เป็นที่รัก จนในที่สุด เมื่อผ่านเวลามาเนิ่นนาน วันนี้ ได้มาถึงแล้ว ได้พบเจอ ดวงจิตของนางแล้ว และนางธิดานาคีตนนี้ได้เกิดใหม่แล้วในเมืองมนุษย์ แต่ทว่าด้วยวิบากกรรมของทั้งสองที่ไม่อาจจะทำให้ได้พูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันได้ ไม่สามารถที่จะพบเจอกันได้ง่ายๆ เหมือนดั่งเช่นเคย เพราะเปรียบง่ายๆว่า อยู่คนละมิติ อยู่คนละภพ อยู่คนละโลก ทำให้การสื่อสารหรือการพบปะกันนั้นเป็นไปได้ยากยิ่ง องค์นาคาผู้เป็นพระสวามีของนางก็ได้แต่เฝ้ามอง และดูแลคอยปกป้องดูแลนางนาคีผู้นี้ผู้เป็นที่รัก ไม่อาจจะทำอะไรได้มากมายไปกว่านี้ และหวังว่านางจะให้อภัย และหวังว่าจะได้พบเจอกัน ได้พูดคุยกันอีกสักครา และได้หวังว่าจะได้ขอโทษนาง หวังว่านางจะได้รับรู้ว่าข้าเฝ้ารอคอยเจ้า และอยู่ข้างกายเจ้าตรงนี้เสมอ